สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หุ้นเมกา ง่ายจัง วันนี้เราจะมาวิเคราะห์หุ้นเทคโนโลยีพลังงานสะอาด ที่ได้ชื่อว่าเป็นสถาปนิกของระบบพลังงานอัจฉริยะในบ้าน นั่นคือ Enphase Energy หรือ ENPH Enphase Energy เป็นบริษัทเทคโนโลยีพลังงานระดับโลกจากแคลิฟอร์เนียครับ พวกเขาคือผู้นำระดับโลกในการจัดหาระบบพลังงานแสงอาทิตย์ และแบตเตอรี่ที่ใช้เทคโนโลยี Microinverter หัวใจสำคัญของพวกเขาคือ การสร้างระบบที่เน้นเทคโนโลยีแบบกระจายศูนย์ Distributed Architecture ที่มีความปลอดภัยและยืดหยุ่นสูง ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมที่เข้ามาพลิกโฉมวงการโซลาร์เซลล์เลย ก็ว่าได้ ณ สิ้นไตรมาส สาม ปี สองพันยี่สิบห้า ENPH ได้จัดส่ง Microinverter ไปแล้วกว่า แปดสิบสี่จุดแปด ล้านตัวทั่วโลก ซึ่งเป็นเครื่องพิสูจน์ความเป็นผู้นำตลาดได้อย่างชัดเจนครับ นวัตกรรมที่พลิกโฉมหัวใจของระบบ เทคโนโลยี Microinverter ระบบของ ENPH แตกต่างจากระบบโซลาร์เซลล์แบบดั้งเดิม หรือที่เรียกว่า String Inverter ครับ เพราะพวกเขาใช้ IQ Micro Inverter ซึ่งเป็นอุปกรณ์เล็กๆ ที่ติดตั้งอยู่ใต้แผงโซลาร์เซลล์แต่ละแผง ทำหน้าที่เปลี่ยนไฟฟ้ากระแสตรง ให้เป็นไฟฟ้ากระแสสลับ ณ จุดที่ผลิตไฟเลย ข้อดีคือ ระบบจะมีความปลอดภัยสูงมาก เพราะไม่ต้องมีไฟฟ้ากระแสตรงแรงดันสูง ไหลผ่านสายไฟในบ้าน และถ้าแผงใดแผงหนึ่งเกิดปัญหา แผงอื่นๆ ก็ยังคงผลิตไฟได้ตามปกติ ทำให้ประสิทธิภาพการผลิตไฟโดยรวม ดีกว่า นอกจากนี้ยังมี IQ Battery ซึ่งเป็นระบบแบตเตอรี่จัดเก็บไฟแบบ modular ที่ใช้เคมี Lithium Iron Phosphate หรือ LFP ซึ่งมีความปลอดภัยสูง และทั้งหมดนี้ทำงานร่วมกันผ่านซอฟต์แวร์ กลายเป็นระบบพลังงานแบบครบวงจร One Ecosystem
โมเดลธุรกิจและการขยาย Share of Wallet การสร้างรายได้จาก Microinverter สู่ Home Energy System กลยุทธ์ของ ENPH ไม่ได้ต้องการขายแค่ Microinverter เท่านั้นครับ แต่พวกเขาต้องการเสนอระบบพลังงานในบ้านที่ดีที่สุด ผ่านเครือข่ายผู้ติดตั้งมืออาชีพ เป้าหมายคือ การขยายส่วนแบ่งการใช้จ่ายของลูกค้า หรือ Share of Wallet เดิมที ลูกค้าอาจซื้อแค่ Microinverter มูลค่าหลักพันดอลลาร์ แต่ ENPH กำลังขยายผลิตภัณฑ์ไปสู่ระบบครบวงจร ซอฟต์แวร์ใช้ IQ Energy Router ในการจัดการพลังงานในบ้านทั้งหมด เช่น การทำงานร่วมกับปั๊มความร้อน เครื่องชาร์จ อี วี และการใช้ประโยชน์จากอัตราค่าไฟแบบ Dynamic Tariff ผ่านซอฟต์แวร์ Enlighten ที เอ็ม E V Charger กำลังจะเปิดตัว IQ BiDi E V Charger ที่รองรับฟังก์ชัน Vehicle to Home หรือ V ทู H ในปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งหมายความว่า รถยนต์ E V จะกลายเป็นแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ของบ้านได้ด้วย ทำให้มูลค่าต่อลูกค้าหนึ่งราย เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลครับ สรุปผลประกอบการ Q สาม ปี สองพันยี่สิบห้า แบบ Non-GAAP ผลประกอบการไตรมาส สาม ของ ENPH แสดงถึงความแข็งแกร่งในหลายด้าน รายได้ Revenue สี่ร้อยสิบจุดสี่ ล้านดอลลาร์ ซึ่งเป็นสถิติสูงสุดในรอบ สอง ปี อัตรากำไรขั้นต้น Gross Margin แข็งแกร่งมากที่ สี่สิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ซึ่งแสดงถึงอำนาจในการกำหนดราคา และการจัดการต้นทุนที่ดีเยี่ยม กำไรสุทธิต่อหุ้น ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ดอลลาร์ เพิ่มขึ้นจาก ศูนย์จุดหกเก้า ดอลลาร์ ในไตรมาสก่อน การจัดส่งแบตเตอรี่ทำสถิติใหม่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าจุดศูนย์ เมกะวัตต์ชั่วโมง ตัวเลขเหล่านี้ชี้ให้เห็นว่า แม้ในตลาดที่ต้องเผชิญกับความท้าทาย แต่ธุรกิจของ ENPH ในภาพรวมก็ยังเติบโตได้ดีครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของแบตเตอรี่
รายได้และความเสี่ยงทางภูมิภาค รายได้ตามภูมิภาค สหรัฐแข็งแกร่ง ยุโรปชะลอตัว เมื่อเราเจาะลึกไปที่แหล่งรายได้ จะเห็นภาพที่แตกต่างกันชัดเจน สหรัฐอเมริกา รายได้อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ เพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้า ซึ่งได้รับแรงหนุนจากความต้องการที่สูงขึ้น และรายได้จาก Safe Harbor ที่เข้ามาช่วย ยุโรปเป็นจุดอ่อนสำคัญครับ รายได้อยู่ที่ หกสิบจุดสี่ ล้านดอลลาร์ ซึ่งลดลงถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อน ความเสี่ยง การลดลงอย่างรุนแรงในยุโรป แสดงให้เห็นว่าตลาดต่างประเทศมีความอ่อนไหวต่อปัจจัยเศรษฐกิจมหภาค โดยเฉพาะอัตราดอกเบี้ย และภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวในภูมิภาคนั้นๆ ซึ่งเป็นความเสี่ยงที่นักลงทุนต้องจับตามอง ประโยชน์จาก I R A และกลยุทธ์การผลิต การใช้ประโยชน์จากกฎหมาย I R A และการผลิตในสหรัฐ ENPH เป็นหนึ่งในบริษัทที่ได้รับประโยชน์จากกฎหมาย Inflation Reduction Act I R A ของสหรัฐมากที่สุดครับ กลยุทธ์ บริษัทได้ย้ายฐานการผลิต Microinverter และแบตเตอรี่บางส่วนมาที่สหรัฐ เช่น โรงงานในรัฐเท็กซัส และเซาท์แคโรไลนา ผลประโยชน์ ทำให้พวกเขาได้รับเครดิตภาษีการผลิตขั้นสูง AMPTC 45X มูลค่า ผลประโยชน์สุทธิจาก I R A ที่เข้ามาช่วยเพิ่มกำไรใน Q สาม ปี สองพันยี่สิบห้า อยู่ที่ สี่สิบสองจุดห้า ล้านดอลลาร์ ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงมาก นี่แสดงให้เห็นว่า ENPH มีความสามารถในการใช้ประโยชน์จากนโยบายรัฐบาล เพื่อเพิ่มอัตรากำไรสุทธิได้อย่างยอดเยี่ยมครับ
นอกจากนี้พวกเขายังมีแพลตฟอร์ม Solargraf ที่ช่วยผู้ติดตั้งในการจัดการโครงการทั้งหมด ทำให้ทั้งระบบนิเวศการขายมีประสิทธิภาพสูงขึ้นด้วยครับ
สถานะทางการเงินและกระแสเงินสด งบดุลและกระแสเงินสด สภาพคล่องสูง แต่ FCF ลดลง สภาพคล่อง ENPH มีฐานะทางการเงินที่แข็งแกร่งมากครับ โดยมีเงินสดและหลักทรัพย์ในมือสูงถึง หนึ่งจุดสี่แปด พันล้านดอลลาร์ ซึ่งเป็นกันชนที่ดีในการเผชิญกับความผันผวนของตลาด หนี้สิน แม้จะมีหนี้สินหมุนเวียนเพิ่มขึ้น แต่หลักๆ มาจากการจัดประเภทหนี้ระยะยาวบางส่วน เป็นหนี้หมุนเวียน ข้อควรระวัง สิ่งที่นักลงทุนต้องสังเกต คือกระแสเงินสดอิสระ FCF Non-GAAP ซึ่งลดลงอย่างมาก เหลือเพียง ห้าจุดเก้า ล้านดอลลาร์ ใน คิว สาม ปี สองพันยี่สิบห้า เมื่อเทียบกับ สิบแปดจุดสี่ ล้านดอลลาร์ ในไตรมาสก่อนหน้า ซึ่งอาจเป็นสัญญาณว่ามีการใช้เงินทุนหมุนเวียน หรือการลงทุนเพิ่มขึ้นในช่วงไตรมาสนี้ อีกหนึ่งข้อควรระวังคือ กำไรสุทธิแบบ Non-GAAP สูงกว่า GAAP อย่างมาก โดยมีความแตกต่างหลักคือ ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับผลตอบแทนจากการใช้หุ้น ซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่เป็นเงินสด นักลงทุนจึงควรพิจารณาตัวเลข GAAP ควบคู่กันไปด้วยเสมอครับ แนวโน้มระยะสั้น คิว สี่ ปี สองพันยี่สิบห้า การคาดการณ์ คิว สี่ ปี สองพันยี่สิบห้า แนวโน้มชะลอตัว การคาดการณ์สำหรับไตรมาสที่ สี่ ปี สองพันยี่สิบห้า ของ ENPH นั้น แสดงถึงแนวโน้มที่อ่อนตัวลงอย่างมีนัยสำคัญในระยะสั้นครับ รายได้คาดการณ์อยู่ในช่วง สามร้อยสิบ ถึง สามร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ ซึ่งต่ำกว่า สี่ร้อยสิบจุดสี่ ล้านดอลลาร์ ใน คิว สาม มาก และตัวเลขนี้ยังไม่รวมรายได้จาก Safe Harbor การจัดส่งแบตเตอรี่คาดการณ์ลดลงเหลือเพียง หนึ่งร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ เมกะวัตต์ชั่วโมง อัตรากำไรขั้นต้น Non-GAAP คาดการณ์ลดลงเหลือ สี่สิบสอง ถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์จากเดิม สี่สิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ปัจจัยลบ สาเหตุหลักๆ คือ ความต้องการในตลาดยุโรปที่อ่อนตัวลงอย่างต่อเนื่อง และผลกระทบจากภาษีตอบโต้ ที่ยังคงเป็นตัวกดดันอัตรากำไร
จุดเด่นและความเสี่ยง มาสรุปภาพรวมเพื่อประกอบการตัดสินใจลงทุนกันครับ จุดเด่น Market Leader เป็นผู้นำตลาดที่แข็งแกร่งด้าน Microinverter และกำลังลงทุนในเทคโนโลยีใหม่ๆ เช่น GaN High Margin มีอัตรากำไรขั้นต้นสูงถึง สี่สิบเก
ก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ซึ่งสูงกว่าคู่แข่งส่วนใหญ่ I R A Benefit ได้รับเครดิตภาษีการผลิตจำนวนมากจากการผลิตในสหรัฐ ซึ่งเป็นกำไรที่รัฐบาลสนับสนุน ความเสี่ยง European Slowdown ความผันผวนของอุปสงค์ในตลาดยุโรปที่ลดลงอย่างรุนแรง Weak Q โฟร์ Outlook แนวโน้มระยะสั้นที่ชะลอตัวลงอย่างมีนัยสำคัญ Tariff and Non-GAAP ผลกระทบของภาษีตอบโต้ และการที่ต้องพึ่งพาตัวเลขกำไรแบบ Non-GAAP ที่สูงกว่า GAAP มากครับ ปัจจัยที่ต้องติดตาม และภาพรวมในอนาคต ภาพรวมการลงทุน จับตาดูการเติบโตของระบบครบวงจร E N P H ยังคงเป็นบริษัทที่มีนวัตกรรม และมีฐานะทางการเงินที่แข็งแกร่งครับ แต่ต้องผ่านช่วงความท้าทายระยะสั้นไปให้ได้ ตัวขับเคลื่อนหลัก ความสำเร็จในการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ เช่น ไอ คิว ไนน์ เอ็น GaN Microinverter และ Solution EV Charger ที่รองรับ V ทู H และ V ทู G การขยายตัวของ IQ Energy Management และการรองรับ Dynamic Tariffs เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงานในบ้าน สิ่งที่ต้องติดตาม การฟื้นตัวของ FCF หรือกระแสเงินสดอิสระ สัญญาณการฟื้นตัวของตลาดยุโรป โอกาสในการเติบโตของ E N P H คือการเปลี่ยนส่วนแบ่งในกระเป๋าสตางค์ของลูกค้าแต่ละราย จากการขายแค่ Microinverter มูลค่าประมาณ สองพัน ดอลลาร์ ไปสู่การขายระบบพลังงานในบ้านครบวงจร ที่มีมูลค่าสูงถึง เก้าพัน ถึง หมื่นสองพัน ดอลลาร์ ซึ่งนี่คือโอกาสระยะยาวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ E N P H ครับ หากคุณเชื่อมั่นในวิสัยทัศน์ของบ้านอัจฉริยะด้านพลังงาน และความสามารถของ E N P H ในการเป็นสถาปนิกผู้นำด้านเทคโนโลยี E N P H ก็ยังคงเป็นหุ้นที่น่าสนใจในพอร์ตโฟลิโอของคุณครับ
ข้อมูลในคลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อการศึกษาเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุน ผู้ชมควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนตัดสินใจนะครับ หากมีข้อผิดพลาดต้องขออภัยไว้ด้วยครับ และขอบคุณที่ติดตามช่อง หุ้นเมกาง่ายจัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม และแชร์ให้เพื่อนนักลงทุนด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ